ก็เสร็จจาก Planet Chocolate เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้เข้าไปข้างในนะครับ เสีย เจ็ด ยูโรนะครับ ก็มีการ demonstration ในการทำช็อกโกแลตนะครับ เขาก็สาธิตวิธีการว่าเราจะทำช็อกโกแลตเนี่ยให้เป็นรูปร่างอย่างไรนะครับ มีสอดไส้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนผสมอะไรยังไงบ้างนะครับ เขาก็มีอ่าก็มันก็ไม่เป็นความลับหรอก มันก็มีแค่ไม่กี่อย่างก็จะมี ผงโกโก้นะครับ แล้วก็มีเมล็ดโกโก้ที่เป็นสีขาวนะครับบดให้เป็นผง แล้วก็มีน้ำตาล มีนมอะไรเงี้ยก็มาผสมกัน มี สัดส่วนแค่สี่อย่างนี้เอง นะครับ แล้วก็ทำให้เป็น white chocolate หรือจะเป็นช็อก dark chocolate หรือจะเป็นช็อกโกแลตนมนะครับ ก็มีผสมสามอย่างจากสี่อย่างเนี่ยหรือผสมทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เป็นช็อกโกแลตมานะครับ แล้วก็บอกว่าช็อกโกแลตของเบลเยียมเนี่ยที่เป็น ทำไมถึงอร่อยอันดับต้นๆของโลก ก็เพราะว่าเขาบดเม็ดผงโกโก้สีน้ำตาลนะครับ ให้มันละเอียดขนาดเขาบอกว่าเล็กกว่า สามสิบ ไมครอนนะครับ ก็คือจะทำให้มันรสชาติมันนุ่มนวลยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับเพราะว่าน้ำตาลที่เบลเยียมเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกนะครับเขาแล้วก็เขาก็มี นมผสมอะไรเงี้ยเขาก็มีส่วนผสมที่ดีที่สุดในโลก ก็เลยทำให้อร่อยที่สุดในโลกนะครับ นอกจาก คำอธิบายเรื่องช็อกโกแลตแล้วนะครับ Beerusan ก็ได้ชิมช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลกอีกนะครับเขาบอกว่าร้านนี้นะครับเป็น ยี่ห้อที่ได้รางวัลอร่อยที่สุดในในเบลเยียมนะครับ ปี สองพันเก้า กับ สองพันสิบ นะครับ ชื่อร้าน Planet Chocolate เนี่ยนะครับ Beerusan ก็ได้ชิมช็อกโกแลต แล้วมันก็เหลือ Beerusan ก็เลยชิมแล้วชิมอีกนะครับอุ้ยอร่อยจริงๆเลย แล้วก่อนที่จะกินเนี่ยเขาก็ไอ้ก่อนที่จะมีการ demo เนี่ยเขาก็มีช็อกโกแลตเครื่องดื่มช็อกโกแลตให้ชิมด้วยโหได้ นั่งกินไปชิมไปชิมช็อกโกแลตไปที่เขาทำอุ้ยอร่อยจริงๆเลยอ่ะชอบมากๆเลยอ่ะ คุ้มมากเจ็ดยูโรเนี่ย นี่เลยร้าน Planet Chocolate นะครับ นี่เสร็จจากโรงงานช็อกโกแลตนะครับ ก็เดินมานิดนึงนะครับ ก็ถึง Manneken Pis นะครับ วันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งมาดูซิว่าจะแต่งตัวอะไร ปรากฏว่าวันนี้ ไม่แต่งตัว เป็นแบบดั้งเดิมเลยเนี่ย นี่นะครับ Beerusan ก็มาถึงร้าน อ่า Waffle Factory แล้วนะครับ นี่ ที่ Beerusan บอกว่าเมื่อวาน Beerusan จะมาซ่อมไงวันนี้ Beerusan มาซ่อมจริงๆแล้วด้วย นี่เลย เป็นวาฟเฟิลอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอดไส้ช็อกโกแลตนี่ให้ดูข้างใน เป็นช็อกโกแลตเบลเยียมนะครับมันช่างน่ากินอะไรเช่นนี้เนี่ย โอ้โห ได้กินอีกแล้ว อันนี้ก็ราคา สาม ยูโรนะครับ สาม ยูโร แต่ว่า Beerusan ใช้บัตรอ่า Hop on off bus นะครับ ลดได้เหลือ สอง ยูโรเท่านั้นนะครับ ก็ได้อร่อยอร่อยกับอันนี้แล้วไหนมาลองชิมซิว่ามันจะอร่อยจริง ๆ หรือเปล่า อือหือ แป้งนี่นุ่มมากๆช็อกโกแลตนี่แบบว่า รสชาติออกว่าหอมกลิ่นหอมมากๆเลยอ่ะ อืมพอกลับไปปุ๊บช็อกโกแลตมันเยอะออกมาอืมอร่อยจริงๆเลยเนี่ย อืมอร่อยจริงเลยอ่ะ ดูดิมันเยิ้มๆมาอย่างนี้ด้วย
Yeah.
อืม ติดปากเลยอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย นี่นะครับข้ามจาก Manneken Pis นะครับตรงไปยังกองปลาสนะครับก็จะผ่านร้านนี้เลย Waffle Factory นะครับ ต้องมากินให้ได้ อร่อยจริงๆนี่อันนี้ก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะครับก็ผ่าน อนุสาวรีย์ของพระเจ้าอัลเบิร์ต นี่ที่หน้า อนุสาวรีย์อัลเบิร์ตนะครับก็จะมี นี่ด้วย Dinner in Sky นะครับ จริงๆแล้วใน Beerusan อยากจะกินอันนี้มากเลยนะครับแต่จองไม่ทันแล้วมันก็ราคาแพงด้วย ที่นั่งละสองร้อยห้าสิบยูโรนะครับและจองครั้งหนึ่งต้องจองสองคนนะครับก็คือห้าร้อยยูโรนะครับ เขาจะมีกรุ๊ปแบบว่ามืออาชีพเลยเนี่ยกรุ๊ปแบบว่าดีมากๆเลยเนี่ยมาทำให้แล้วเราก็นั่งกินตรงนี้นะครับแล้วเครนเนี่ยก็จะยกเราให้แบบลอยสูงขึ้นไปขึ้นท้องฟ้านะครับ แล้วเราก็นั่งลอยฟ้ากินดินเนอร์กันข้างบนนี้ กินแบบเสียวๆสองร้อยห้าสิบยูโร ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้ Beerusan ทำคลิปนี้นะครับ ช่วยบริจาคมาให้ด้วย ต้องห้าร้อยยูโรนะครับเพราะว่าต้องสองคนนี่อันนี้ก็เป็นจัตุรัสข้างหลังอนุสาวรีย์อัลเบิร์ตนะครับ ก็จะมีสวนดอกไม้แต่ว่าดอกไม้ยังไม่ออก เนี่ยนี่คืออนุสาวรีย์ อันนี้ก็เป็นจัตุรัสอีกจัตุรัสหนึ่งนะครับอ่ามีชื่อว่า Palais Royale Koning Prince อะไรสักอย่างนี่แหละ Beerusan อ่านไม่ออกเพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสแต่ว่าเอาประมาณอย่างนี้แหละ ประมาณว่าเป็น Palace Royal King อะไรสักอย่างนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนหน้าจัตุรัสอันนี้นะครับ นี่เลยแล้วก็มุ่งหน้าไปทางนี้นะครับเดี๋ยว Beerusan จะพาไปดู วิวจากที่สูงนะครับ แล้วนี่เราก็ผ่านหน้านี้เลยนะครับนี่ ภาษาฝรั่งเศส Beerusan อ่านไม่ออกนะครับแต่ว่ามีภาษาญี่ปุ่น อันนี้อ่านว่าเบลูกี้โอลิกซิวิจิตคังนะครับก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์หอศิลป์ของเบลเยียมนั่นเอง เห็นไหมไม่มีภาษาอังกฤษมีแต่ภาษาฝรั่งเศสกับญี่ปุ่นโชคดี Beerusan อ่านญี่ปุ่นออก นี่นะครับอันนี้ก็เป็นโบสถ์ที่เมื่อวานนั่งรถผ่านนะครับที่เห็นมีคน ห้อยรองเท้าไว้หน้าประตูโบสถ์นะครับนี่ อันนี้ชื่อว่า The Lady of the Sablon Church นะครับ นี่รองเท้าที่ห้อยไว้ อยู่ไหนเนี่ย นี่ ห้อยรองเท้าไว้ทำไมก็ไม่รู้ ห้อยไว้หน้าโบสถ์เลยเนี่ย ตรงข้ามโบสถ์นะครับก็จะมีสวนอันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Place du Petit Sablon Beerusan ก็อ่านสำเนียงอย่างเงี้ยนะ มันเป็นภาษาฝรั่งเศสมันไม่เป็นภาษาอังกฤษ ก็จะมีรูปปั้นของ อ่า ของใครไม่รู้อยู่คนสองคน แล้วก็ดูเสาแต่ละต้นสิเสาแต่ละต้นบนยอดเสาก็จะมีรูปปั้น แต่ละแต่ละเสานี่จะมีไม่เหมือนกันเลยนะสักกับรูปปั้นเดียว เนี่ย หาไม่เจออันนี้ เนี่ยจะมีไม่เหมือนกันเลยแต่ละเสานะครับ ดูแลยิ่งใหญ่อลังการมาก นี่อันนี้เราก็เดินผ่านมาอีกที่นะครับ ที่ อ่ามันมีชื่อว่า Place Polient Prient อะไรสักอย่างนี่แหละ เอาไปว่าเป็น Place Place ละกันก็คือพระราชวังนั่นแหละก่อนที่ Beerusan จะทำภาษาฝรั่งเศสวิบัติไปมากกว่านี้ ข้างๆก็จะมีอนุสาวรีย์นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่ามันคืออะไร และข้างหลังเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าจุดชมวิวจากที่สูงของ Brussels นะครับมองลงไปข้างล่างเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาเลยเนี่ยมันสวยนะแต่ว่าเสียดายเขากำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับก็เลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มีแต่นั่งร้านเต็มไปหมดเลยแต่ว่าดูยอดโดมสิยอดโดมสวยมากเลยอ่ะอุ้ยเห็นด้วยตาจริงๆนะตรงนี้เป็นแบบเป็นทองเหลืองอลามเลยเนี่ย นี่อันนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ที่อยู่ข้างๆครับนี่ แล้วจากมุมนี้ไปนะครับเราก็จะเห็น เมือง Brussels ได้สามร้อยหกสิบองศาเลย นี่และใต้จัตุรัสนี้เขาไม่ได้เสียพื้นที่เปล่าๆนะครับนี่เขาทำเป็นที่จอดรถเลย รถวิ่งเข้าไปได้เลยเนี่ย ด้านใต้พื้นเนี่ยเป็นที่จอดรถทั้งหมดเลย อันนี้ก็อยู่หน้าไอ้ที่พระราชวังอะไรเมื่อกี้นะครับ หน้าอนุสาวรีย์เมื่อกี้ หน้า สถานีรถไฟลูซี่อะไรสักอย่างเนี่ยมีร้านนี้ด้วย ขายของแบรนด์เนมซาร่านะครับแล้วก็ อันนี้ Longchamp แล้วก็มีนี่อีก Max and Co นะครับที่ว่าน่าตรงแถวๆนี้น่าเป็นขายของแบรนด์เนมแต่ว่าทำไมวันนี้ปิดหมดเลยก็ไม่รู้ว่าที่เขาไม่ทำงานกันเขาปิดหมดเลย นี่ก็มาตรง Central Station นะครับแล้วก็เดินมาตรงกองปลาสนะครับก็จะเจออันนี้เลย Gallery Royal Saint Herbert นะครับนี่ ในนี้ก็จะเป็นพวกแหล่งช้อปปิ้งนะครับก็จะมีร้านขายช็อกโกแลตนะครับร้านขายเสื้อผ้าต่างๆนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์งานประดิษฐ์นะครับอันนี้มีร้าน Chanel นี้ด้วย Chanel Rolex นะครับ นี่ครับข้างหลังนี้ข้างหลังกองปลาสนะครับก็จะเป็นย่านขายพวกร้านอาหารต่างๆนะครับ โหดูสิเนี่ยแค่สิบยูโรเองอ่ะถูกกว่าเมื่อวานแกเมื่อวาน Beerusan กินต้อง สิบแปดยูโร โหดูดีน่าทานนั้นเลยอ่ะร้านเนี้ย โหแล้วดูแบบของสดๆนั้นเลยมี lobster มีกุ้งหอยปูปลาเต็มไปหมดเลยไหนๆมาเบลเยียมทั้งทีนะครับคุณนายแม่ก็เลยฝาก Beerusan ซื้อคลิปลิงก์อีกหนึ่งใบ แต่โชคดีของ Beerusan เหลือเกินเพราะว่าร้านคลิปลิงก์วันนี้มันปิด จะเปิดทีก็สิ้นเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้น Beerusan ไม่ต้องเสียตังค์ดีใจจังเลยนะครับเดินผ่านช็อกโกแลตร้านนี้นะครับเลโอนิดัสนะครับเมื่อกี้คนจีนที่ช่วยเหลือ Beerusan ตอนที่ รถเกิดอุบัติเหตุกลางทางนะครับเราต้องเปลี่ยนรถนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยช็อกโกแลตร้านเนี่ยเป็นช็อกโกแลตที่เขาชอบมากเลยนะเป็นช็อกโกแลตที่เขาคิดว่าอร่อยที่สุดเลยนะ Beerusan เดินผ่านนั่นไหนก็ทีละก็เลยนี่ ได้มาเลยเนี่ย ได้อันนี้นะครับ ไออันแท่งยาวๆนี่นะครับมีหลายๆรสเลยเนี่ยมีรสส้มรส white chocolate นะครับมีอ่า dark chocolate milk chocolate ด้วยแล้วก็ข้างหลังนี่เป็น ของคุณนายแม่โดยเฉพาะเลยเนี่ย เป็นกล่องไม้อย่างดีเลยนะเนี่ยเป็นช็อกโกแลตเหล้าเพราะคุณนายแม่ชอบกินช็อกโกแลตเหล้ามากๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่ ยูโรครับอันนี้สำหรับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวอันนี้สำหรับ
นี่ครับเดินมาเจอร้านอาหารชื่อว่าลียงนะครับ
คุณนายแม่
เขาบอกร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่มากเลยครับเปิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เดี๋ยวต้องลองกินซะหน่อย
นี่ตอนนี้ Beerusan ก็นั่งอยู่ที่หน้าร้าน หน้าร้านลีองนะครับนี่กำลังจะมาทานอาหารเย็นนะครับ อันนี้เป็นพวกอ่าซีฟู้ดต่างๆนะครับก็จะเป็นชุดหกสิบยูโรนะครับอันนี้เป็น lobster นะครับครึ่งกิโลก็สามสิบเอ็ดยูโรถ้าเกิดหนึ่งกิโลก็ ใช้ไปป่ะเนี่ยหนึ่งทับหนึ่งหกสิบสองยูโร
ได้มากินอาหารประมาณนั้นนะครับ
เบลเยียมแท้ๆนะครับนี่ Beerusan สั่งอันนี้เลยนะครับไม่แพงมาก สิบห้ายูโรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสปาเกตตี้ลียองนะครับก็จะมีครีมมี mussel นะครับ mussel คือ หอยแมงภู่นั่นแหละหอยแมลงภู่แล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีเห็ดมีเห็ดแชมปิญองนะครับ แล้วก็จะมีพวกสเต็กเนื้อก็มีนี่สเต็กเนื้อนะครับแล้วก็จะมีพวก ปลาแซลมอนอะไรต่างๆนี่ก็จะมีนะครับ ก็ยี่สิบสามสิบยูโรนะครับ นี่ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะกินแบบว่า mussel อย่างเดียวนะครับหรือหอยแครงเอ้ยหอยลาเอ้ยหอยแมลงภู่อย่างเดียวนะครับก็จะมีนี่เลยเนี่ย มีแบบว่า ทำแบบชนิดต่างๆครับอบเนยอบซอสอบอะไรอย่างเงี้ย น่ากินที่สุดเลยเนี่ย
แล้วร้านนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติเรามีคูปองของอ่า bus Hop on and off นะครับเราก็จะมีคูปองนี้ให้ลดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งอาหารและเครื่องดื่มทุกอย่างในร้านนะครับ Beerusan ก็เลยอ่ะ แพงหน่อยก็ช่างมันเพราะเราลดได้ตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ จ่ายถูกลงกว่าชาวบ้านเขา
นี่สปาเกตตี้หอยแมลงภู่ที่ Beerusan สั่ง ที่ Beerusan สั่ง ก็มาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมอุ้ยหอยแมลงภู่เยอะมากเลยอ่ะแล้วก็มีกุ้งอันไหนกุ้งก็ไม่รู้ แล้วก็มีเห็ดนะครับดูน่ากินจริงๆเลยนี่เดี๋ยวต้องลองชิมดูหน่อยแล้วว่าสปาเกตตี้อันนี้จะอร่อยขนาดไหน นี่นะอันนี้สปาเกตตี้ของ Beerusan นะครับดูซิจะอร่อยจริงๆหรือเปล่าเนี่ย อือหือ ครีมเข้มข้นมากๆเห็นกุ้งละ กุ้งติดอยู่ที่ช้อน ตัวเล็กนิดนึง เล็กกว่ากุ้งแห้งอีก อ่ะลองชิมหอยก่อนหอยหอยแมลงภู่นะครับนี่หอยแมลงภู่ อืม อร่อย อร่อยกว่าเมื่อวานไงเพราะว่าเมื่อวานมัน แห้งๆจืดๆมีน้ำๆนะครับแต่ว่าอันนี้มันคลุกกับเนยคลุกกับเครื่องเทศ ทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้น สปาเกตตี้แบบว่าครีมแบบว่า ครีมเป็นครีมเลยอ่ะแบบว่าไม่ไม่เคยได้กินครีมแบบนี้ที่เมืองไทยแน่ๆรู้ละ รสชาติเนยเหมือนอะไรคล้ายๆเนยที่แบบว่าทาขนมปังที่แบบเป็นเนยดีๆนะไม่ใช่เนยแบบว่ามาการีนอะไรอย่างนี้นะ เนยแบบดีๆเลยอ่ะรสชาติอย่างนั้นเลยออกได้กลิ่นนมด้วยแล้วก็เส้นเนี่ยครับ ไม่เหนียวมากจะนุ่มๆแล้วก็ไม่ คือไม่แข็งอ่ะคือเขาเหมือนข้าวต้มกำลังดีไม่เละด้วยอร่อยดี อร่อยอ่ะเนี่ยแล้วดูหอยหอยแมลงภู่นะครับที่ควักออกจากฝาครับดูสิมันเป็นเด้ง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 อย่างเงี้ยเห็นไหม คือมันนุ่มมากอ่ะแล้วแบบว่ามันไม่มันไม่แข็งจนเกินไปอ่ะ อืม รสชาติน้ำของหอยนะแบบว่าออกมาแบบ กัดไปที่แบบว่าน้ำหอยมันพุ่งอยู่ในปากเลยอ่ะอร่อยจริงๆ นี่นะครับตื่นเช้ามานะครับ อ่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในเบลเยียมแล้วนะครับ Beerusan ก็มาเดิน เล่นช้อปปิ้งแล้วกันอ่าเนี่ยนั่งรถไฟมาลงที่สถานีนี้นะครับ โรเจอร์นะครับแล้วก็ มาที่ถนนนี้เขาบอกว่าเป็นถนนสายช้อปปิ้งนะครับ ถนนชื่อเนี่ย
New Strat อะไรเนี่ยแหละ แต่ว่าวันนี้มาเร็วไปอีกแล้วเก้าโมงครึ่งร้านรวงเขาไม่เปิดกันเลย ต้องรอก่อน เดินเล่นไปกับพางๆก่อนแล้วกัน จากถนน Shopping Street Center นะครับ Beerusan ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาแป๊บเดียว มันก็มาถึงแถบกรองปลาสเหมือนเดิมนะครับ คือทั้งเมืองมันไม่มีอะไรมากเลยมันอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็เมื่อกี้ Beerusan ก็แวะเข้าห้องน้ำที่ห้างนะครับ ที่ห้างแต่ละที่นะครับ ก็จะเก็บค่าเข้าประมาณ สี่สิบอ่าเซนนะครับ สามสิบสี่สิบ เซนนะครับ ก็ลองไปคูณเองนะครับ ก็เป็น สิบบาทเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีคุณป้าคนหนึ่งที่เขาเฝ้าห้องน้ำอ่ะไม่รู้เขาเป็นอะไรนะ Beerusan เข้าไป Beerusan ก็จ่ายไปแล้วนะสี่สิบเซนพอออกมาปุ๊บเขาบอกว่าให้จ่ายด้วยสี่สิบเซน Beerusan ก็บอกว่าจ่ายไปเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกเขาไม่เชื่อว่า Beerusan จ่ายแล้ว อ้าวแล้วจะทำยังไงอ่ะแล้วเขาก็ด่า Beerusan ใหญ่เลยหาว่า Beerusan เป็นคนโกหกอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย Beerusan ก็ไม่สนใจก็เดินออกมาก็เราจ่ายแล้วจริงๆอ่ะ มีที่ไหนแบบว่า จ่ายหลังจากเข้าเสร็จมันต้องจ่ายก่อนเข้าสิใช่ไหมถ้าบอกเขาไม่ได้รับเงินอ้าวไม่ได้รับเงินก็ช่วยไม่ได้ จ่ายไปแล้วไม่รับเอง พอถึงกองปลาสนะครับก็จะมีคูปองอีกใบหนึ่งนะครับสำหรับไปชิมช็อกโกแลตได้ฟรีนะครับที่ร้านแกเล่ช็อปนะครับอ่าแกเล่ช็อกโกแลตเมื่อกี้ Beerusan ก็ไปชิมละชิมได้หนึ่งชิ้นนะครับช็อกโกแลตสดวิอร่อยจริงๆแล้วเขามีให้เลือกหลายๆรสนะครับเราเลือกแบบไหนก็ได้ในร้านเนี่ยเลือกได้หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว Beerusan ก็จะซื้อช็อกโกแลตให้คุณนายแม่เหมือนกันแหละแต่ว่าไอ้แบบช็อกโกแลตสดเนี่ยนะมันจะเก็บได้ประมาณไม่เกินสองเดือนนะครับก็เลยอดซื้อคุณนายแม่อดกินแบบนั้น Beerusan ก็เลยซื้ออีกแบบหนึ่งมาให้แทนนะครับที่สามารถเก็บได้จนกว่าคุณนายแม่จะมาเดี๋ยว Beerusan ก็เอาไปเก็บไว้รอคุณนายแม่มาแต่เกิดคุณนายแม่มาช้านะ Beerusan ก็อาจจะกินหมดด้วยแหละ วันนี้มาเจอเชฟนะครับที่ร้านโกดิว่านะครับ
Be like, hi.
เขากำลังชุบสตรอเบอรี่ให้เห็นเลยเนี่ย
So many tourists. Hi. <laughs> What are you doing?
ดูน่ากินอีกแล้วอ่ะ
Simon, what do you... Oh, Simon, they're beautiful.
อืมดู สิ
I don't think you can hear you.
They're beautiful.
น่ากินจริงๆเลยนี่
I highly doubt they can hear you, but those strawberries look dang so good. I imagine getting strawberries from that. You'll never get those from Walmart. Look at how good they look.
I know, they're so... Oh my gosh. They're so pretty.
นี่ผ่านมาเจอร้านตินตินนะครับ ตินตินนี่เขาก็บอกว่าเป็นอ่า นิทาน เขาเรียกอะไรการ์ตูนนะครับที่เริ่มมาจาก Brussels นะครับก็จะมีตัวละครคือเนี่ยเจ้าตัวตินตินนะครับแล้วก็จะมีหมาตัวนี้นะครับเป็นหมาคู่ใจนะครับสองตัวนี้ก็จะแบบเดินทางไปรอบโลกนะครับ เปรียบเสมือน Beerusan ยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าตินตินเนี่ยเขาไปมากกว่า Beerusan คือเขาไปอวกาศด้วยเขาไปดวงจันทร์ด้วยนะครับแล้วเขาก็ลงไปที่ ใต้ท้องสมุทรด้วยนะครับมันก็จะมียานอวกาศเนี่ยอันนี้อันนี้คือยานอวกาศที่เขาขึ้นไปดวงจันทร์นะครับ แล้วก็จะมีเรือดำน้ำมีอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย โหดูช็อกโกแลตนี่สิน่ากินจังเลยอ่ะ โหดูมันเยอะมาแต่ละอันนะ ช็อกโกแลตฟองดูน่ากินที่สุดเลยอ่ะ นี่เดินมาอีกหน่อยนะครับ ก็ มาที่หลังโรงแรมเลอเมริเดียนนะครับ ก็จะเจอนี่เลยรูปปั้นสเมิร์ฟนั่นเอง ก่อนกลับนะครับ Beerusan ก็เข้ามากิน พิซซ่ารอนะครับ ที่ร้านพิซซ่าฮัทนะครับนี่ ก็กินสลัดบาร์ก็คล้ายๆกับเมืองไทยครับ แต่ว่ารสชาติของเมืองไทยไม่มี Beerusan อยากจะกินนั่นมากเลยอะ พิซซ่ารสต้มยำกุ้งอะ หาที่ต่างประเทศไม่ได้เลยเนี่ยมีประเทศไทยประเทศเดียวที่มีนะครับพิซซ่ารสต้มยำกุ้งเนี่ยอยากกินอยากกิน ตอนนี้ครับ Beerusan ก็มาถึงที่ Brussels Midi เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานี Midi นะครับ เพื่อที่จะกลับไปยัง ชอเล่ airport นะครับ เดี๋ยวก็ไปซื้อตั๋วขึ้นรถบัสตรงนั้นเลย แล้วก็ขึ้นแล้วกลับ airport เลย วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็เดินเล่นชิลๆนะครับ ไปมาหมดแล้วในเมืองเดินชมวิวกินลมชมวิวแค่นั้นเอง ตอนนี้ Beerusan ก็กลับมาถึงสนามบินชอเล่ airport เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องจะออกตอนหกโมงห้านาทีนะครับ กลับไปสู่กรุงดับลินนะครับ กลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงการทำงานเหมือนเดิมนะครับ เป็นไงบ้างทริปนี้ Beerusan พาไปเที่ยว ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แค่ประมาณในเมืองนะครับ ไม่ได้ออกไปนอกเมืองเพราะว่าแค่เก็บรายละเอียดในเมืองเดียวก็สามวันก็ ประมาณกำลังดีนะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีอะไรให้ตื่นเต้นระหว่างทางเหมือนเดิมนะครับ พาไปกินเหมือนเดิมนะครับ ทริปหน้า Beerusan จะพาไปไหนนะครับ จะทำอะไรที่ไหนยังไงติดตามตอนต่อไปนะครับ กับ Beerusan NineBeerJP ซีซั่นสองนะครับ